รู้ไหมครับว่าหนึ่งใน mindset ที่น่ากลัวที่สุดที่คนเราจะมีกับตัวเองได้อะคือการเปรียบเทียบกับคนอื่นแบบกดตัวเอง เฮ้ยเขาแม่งมีต้นทุนว่ะเราทำไม่ได้อย่างเขาหรอก เฮ้ยเขามันเกิดมาเก่งว่ะเราไม่ได้เก่งอย่างเขา เขาโชคดี เกิดมาฉลาด เกิดมาหัวดี เราเกิดมาโง่ คนเราต้นทุนไม่เท่ากัน เขาเกิดมามีต้นทุนกว่าเราทำอย่างเขาไม่ได้หรอกไอ้พวกเนี้ยแม่งโกง คืองี้ต้นทุนไม่เท่ากันน่ะมันจริงเว้ย และเกิดมาฉลาดโง่ไม่เท่ากันน่ะมันก็จริงเหมือนกัน แต่คุณจะเอายังไงอ่ะคือคุณจะงอแงอย่างงี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่เปลี่ยนตัวเองเลยเงี้ยคุณจะนั่งงอแงรอมีใครสักคนมาประทานพรให้มานั่งตีตูดคุณค่อยๆอ่ะไปไปลูกลูกลูกเดี๋ยวเราจะช่วยเขาเองมาจูงมือคุณจนออกไปถึงเป้าหมายได้โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณนั่งงอแงไปวันๆและชีวิตคุณจะเปลี่ยนมันเป็นไปไม่ได้คือคุณจะเอายังไงอะครับคือการบ่นและกดตัวเองอะผมพูดจริงนะแม้มันจะเป็นความจริงหรือไม่จริง แต่มันไม่ช่วยชีวิตคุณดีขึ้น การที่คุณพูดแบบนั้นออกมาการที่คุณคอมเมนต์แบบนั้นออกมา มันแค่เป็นการที่ทำให้ตัวเองรู้สึกดี คุณกำลังปลอบใจตัวเองว่าที่ชีวิตฉันไม่ดีขึ้น มันสมควรแล้วมันสมเหตุสมผลแล้ว มันไม่ใช่ความผิดของฉัน ฉันแค่เกิดมาซวย มันเป็นการหนีตัวเองแบบหนึ่งครับซึ่งมันอาจจะจริงก็ได้ แต่แล้วไงคุณจะยอมมันเหรอต้นทุนนอกจากเรื่องเงินที่คุณมีไม่เท่าเขาอ่ะมันอาจจะมีต้นทุนอย่างอื่นที่คุณมีก็ได้เช่นคุณอาจจะมีแรงมากกว่าคุณอาจจะมีเวลามากกว่าคุณอาจจะมีแรงฮึดมากกว่า หรือบางคนอาจจะมีอิสระมากกว่าด้วยซ้ำบางคนที่เขาเกิดมาที่ผมรู้จักนะบ้านมีตังค์มากมายแต่แม่งไม่มีอิสระเหี้ยอะไรเลยในชีวิตโดนบังคับทุกอย่างเหมือนชีวิตอยู่ในกรงและคนขีดเส้นมาให้แล้ว ถ้าถามผมนะผมยอมเกิดมาไม่มีเงินและมีอิสระดีกว่าเกิดมามีชีวิตแบบนั้นอีกคือต้นทุนมันไม่เท่ากันนะมันไม่ได้หมายความว่าแค่เขามีมากกว่าคุณ แต่คุณนะมีมากกว่าเขาในบางอย่างด้วย คุณมีบางอย่างที่เขาไม่มี คุณจะยอมแพ้ และคุณจะงอแงต่อไปหรือจะเอาไอ้เรื่องตรงนั้นนะมาเปลี่ยนชีวิตตัวเองแค่นั้นเอง